บทที่สองร้อยยี่สิบเจ็ดเกราะทองคำต้องประสงค์ ดาบมังกรปะทะเข้ากับบางสิ่งบนศีรษะของลู่เซียนเอ้อไร้อย่างจังจนเกิดประกายไฟขึ้น ติงห้าวอรู้สึกถึงแรงสั่นจากดาบของเขาเล็กน้อย มันกำลังดีดตัวกลับมา นี่มัน อะไรกัน ติงห้าวอตะลึงงันไปทันที เมื่อมองดูใกล้ๆติงห้าวอพบว่ามีเกราะแสงสีทองจางๆปรากฏอยู่มันดูทนทานและสวยงามยิ่งนักราวกับว่าเป็นไข่ทองคำที่ล้ำค่า เกราะนั้นปรากฏอยู่ห่างจากของเด็กสาวราวครึ่งชั่วนอ มันห่อหุ้มและป้องกันนางเอาไว้อย่างดี เป็นเกราะทองคำนี้นั่นเองที่รับแรงปะทะจากดาบของติงห้าวอ และเพราะมันทำมาจากเหล็กกล้าจึงทำให้เกิดประกายไฟขึ้นมากมาย แสงสีทองที่ส่องประกายจากบนพื้นผิวของเกราะนั้นเป็นริ้วสวยงามเหมือนระลอกคลื่น เกราะที่แสนแข็งแกร่งนั้นไม่สะท้านต่อพลังปราณที่อัดแน่นในดาบมังกรของติงห้าวอเลยแม้แต่น้อย ช่างเป็นเกราะที่ทรงพลังเสียจริง ด้วยเมื่อมีกระบี่และดาบในมือแล้วพลังของติงห้าวอก็แข็งแกร่งเทียบเท่าได้กับระดับจอมยุทธสี่จุดลมปราณด้วยซ้ำ แม้ในความเป็นจริงติงห้าวจะอยู่ในระดับผู้ฝึกยุทธเจ็ดลมปราณเท่านั้นก็ตาม นั่นแปลว่าเกราะทองคำนี้มีความสามารถในการป้องกันการโจมตีจากพลังระดับสูงสุดของระดับจอมยุทธและปรมาจารย์เป็นอย่างน้อย ห้าห้าห้าติงห้าวอพลังของเจ้าแกร่งกว่าข้าแต่เจ้าจะทำอะไรข้าได้กัน ลู่เซียนเอ้อไร้ระเบิดหัวเราะออกมา เกราะทองคำต้องประสงค์นะเป็นเกราะป้องกันอาวุธอาคมขั้นที่สาม ต่อให้เป็นพลังขั้นสูงสุดของระดับจอมยุทธก็ไม่สามารถทำลายเกราะของข้าได้ เรื่องที่เจ้าคิดฆ่าข้างั้นเหรอ ฝันไปเถอะ เด็กสาวผมเงินยิ้มอย่างผู้ชนะ เกราะทองคำต้องประสงค์เป็นสิ่งที่ผู้เป็นบิดาของเด็กสาวมอบให้ เพื่อให้นางใช้เป็นไพ่ใบสุดท้ายที่จะสามารถช่วยชีวิตนางได้ในยามคับขัน เมื่อเกราะนั้นได้รับการกระตุ้นแล้ว แสงสีทองจะสว่างอยู่นานถึงหกเคอทำหน้าที่ป้องกันการโจมตีทุกชนิดตั้งแต่ระดับปรมาจารย์ลงไปรวมถึงแรงปะทะและกำลังภายในด้วย ข้อบกพร่องเพียงอย่างเดียวของเกราะนี้ก็คือ หลังจากที่มันถูกเรียกออกมาแล้ว จะต้องใช้เวลาพอสมควรก่อนที่จะพร้อมใช้งานได้จริง เมื่อการทำงานของมันเป็นอย่างนี้ ลู่เซียนเอ้อไรจึงไม่ได้นำมันออกมาใช้ในทันที และนางก็ไม่ได้คิดหนีติงห้าวอไปตั้งแต่แรกแล้วด้วย เด็กสาวรู้ดีว่าพลังของนางเองไม่สามารถต่อกรกับติงห้าวอได้และเป็นไปไม่ได้เลยที่นางจะหนีเขาได้รอด ดังนั้นถ้าหากว่านางกล้าที่จะหนีขึ้นมา ติงห้าวอคงเลือกที่จะฆ่านางเสียก่อน ดังนั้นนางจึงขอให้ศิษย์คนอื่นๆของสำนักแห่งสันติที่มาด้วยกันเข้าโจมตีติงห้าวอก่อน เพื่อที่นางจะได้หลบซ่อนตัวและใช้เวลาในการเตรียมเกราะ และเมื่อมันใช้งานได้แล้วเด็กสาวก็ถือว่าปลอดภัย ตอนนี้เด็กสาวดูท่าทางร่าเริงมากทีเดียว นางคิดว่าสำหรับติงห้าวอที่มีพลังเพียงระดับผู้ฝึกยุทธ เขาคงไม่สามารถทำลายเกราะทองคำที่แข็งแกร่งนั้นได้แน่ ฝันงั้นเหรอยังไงวันนี้เจ้าก็ต้องตาย อยากรู้จริงๆเลยว่าข้าจะทำลายไอ้กระดองเต่านั่นของเจ้าได้ไหม ติงห้าวอพูดสบประมาทจากนั้นจึงเริ่มกวัดแกว่งดาบในมือซ้ายและกระบี่ในมือขวา เขากำลังสร้างพายุ ใบมีดนั้นพุ่งไปราวกับสายฟ้าส่วนเงากระบี่ก็เคลื่อนไปอย่างรวดเร็ว ติงห้าวอกำลังหมุนวนดาบและกระบี่ของเขาด้วยความเร็วสูง ประกายไฟที่แข็งกร้าวเกิดขึ้นในไม่ช้า ตามมาด้วยเสียงของโลหะและก้อนหิน กระบี่สนิมและดาบมังกรพุ่งเข้าชนแสงสีทองอย่างต่อเนื่อง ทำให้ลู่เซียนเอ้อไรต้องถอยหลังไปอีกหลายก้าวอากาศบริเวณนั้นเต็มไปด้วยพลังปราณที่คมกริบราวกับใบมีด เกล็ดหิมะบนพื้นฟุ้งกระจายขึ้นราวกับหยดน้ำที่กระเซ็นออกมาจากในแม่น้ำ ทว่า ต่อให้พลังนั้นจะแข็งแกร่งมากเพียงไร เกราะทองคำก็ยังทนทานและไม่สะทกสะท้านต่อการโจมตีเลยแม้แต่น้อย ฮ่าฮ่าฮ่ายอมแพ้เสียเถอะข้าบอกแล้วว่านี่น่ะมันเกราะป้องกันอาวุธอาคมขั้นสาม พลังที่อ่อนแอของเจ้าไม่สามารถทำอะไรมันได้หรอก บอกไว้ก่อนเลยแล้วกันว่าข้าได้ขอความช่วยเหลือไปแล้ว และในไม่ช้า คนจากสำนักแห่งสันติก็จะมาที่นี่ เจ้าควรเริ่มคิดได้แล้วว่าจะอ้อนวอนยังไงให้ข้ายอมปล่อยเจ้าไปดวงตาคู่สวยของลู่เซียนเอ้อไร้เต็มไปด้วยแววแห่งความชั่วร้าย นางคิดไว้แล้วว่าเมื่อเหล่าจอมยุทธจากสำนักแห่งสันติมาถึง พลังของติงห้าวจะต้องถูกกำจัดไปเสียก่อน จากนั้นนางจะทรมานเขาอย่างรุนแรง และเด็กหนุ่มคนนี้จะต้องตายในที่สุด เพราะพลังที่เขากำลังแสดงให้เห็นอยู่ในตอนนี้นั้นทำให้เด็กสาวที่ชอบเอาแต่ใจอย่างลู่เซียนเอ้อไรเริ่มกลัวขึ้นมาแล้ว ดังนั้นนางจึงตัดสินใจที่จะจบชีวิตเขา ติงห้าวอเองก็รู้สึกว่าการทำลายเกราะนั้นช่างยากเย็นยิ่งนัก เขาเริ่มขมวดคิ้วและหยุดการโจมตีลง เกราะป้องกันอาวุธอาคมระดับสามนั้นถือว่าเหนือไปกว่าพลังในระดับของเขาเกินไป เด็กหนุ่มเปลี่ยนมาสร้างพายุดาบและกระบี่ที่ประกอบไปด้วยการพุ่งชนของใบมีดดาบหนึ่งร้อยแปดครั้งและจากกระบี่อีกเก้าสิบเจ็ดครั้งด้วยกันการโจมตีทั้งหมดของติงห้าวอนั้นถือว่ารวดเร็วเป็นอย่างมากแล้ว แต่มันกลับไม่โดนเป้าหมายเลยสักครั้ง การพุ่งชนทั้งสามสิบหกครั้งแรกจากดาบและอีกยี่สิบเอ็ดครั้งต่อมาจากกระบี่นั้นเข้าปะทะทุกตำแหน่งของเกราะทองคำนั้นในขณะโจมตีติงห้าวอคอยมองหาจุดอ่อนของเกราะป้องกันนี้อยู่ตลอด จากนั้นการพุ่งชนอีกเจ็ดสิบสองครั้งจากดาบและเจ็ดสิบหกครั้งจากกระบี่ก็ตรงเข้าปะทะที่จุดเดิมซ้ำๆอย่างแม่นยำและจุดที่เขาเลือกโจมตีนั้นเป็นจุดที่อ่อนแอที่สุดของเกราะทองคำนั่นเอง แต่ถึงแม้เด็กหนุ่มจะสามารถหาจุดอ่อนของเกราะได้จนพบ เขาก็ยังคงไม่สามารถทำลายมันและฆ่าลู่เซียนเอ้อไรได้ เวลาใกล้หมดเต็มที หากเขาพลาดโอกาสนี้ไปและจอมยุทธจากสำนักแห่งสันติมาถึงที่นี่แล้ว การป้องกันที่แน่นหนาจากพวกนั้นคงทำให้ติงห้าวอไม่สามารถฆ่าเด็กสาวผู้ชั่วร้ายที่ฆ่าพี่ร่วมสาบานของเขาได้แน่ๆเมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วติงห้าวอจึงตัดสินใจในที่สุด เอาละตอนนี้แหละ ในมือทั้งสองข้างของเขาปรากฏแสงสีขาวสว่างวาบขึ้น กระบี่สนิมและดาบของเขาถูกเก็บกลับเข้าไปในแหวนเก็บของ จากนั้นติงห้าวอได้เรียกดาบและกระบี่หินที่เขาได้มาจากซากโบราณ ให้มาปรากฏในมือของเขาแทน มวลพลังปราณโบราณหลั่งไหลออกมาจากอาวุธทั้งสองในมือติงห้าวอทันที พวกมันเป็นอาวุธอาคมเช่นกันแต่หลังจากเวลาหลายปีผ่านไปอาวุธเหล่านั้นแทบไม่เหลือเค้าขององค์การเป็นอาวุธอาคมระดับหนึ่งให้เห็นแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่านี่นะเหรอไพ่ตายของเจ้า ลู่เซียนเอ้อไร้ตะลึงเล็กน้อยก่อนจะหัวเราะออกมาอย่างเหยียดหยาม นะ น่าสมเพชยิ่งนักดูเหมือนนะว่าสำนักพินิจกระบี่จะขัดสนไปหน่อยสินะ ถึงได้ให้อาวุธไร้ค่าแบบนี้กับเจ้า น่าอายจริงๆยอมแพ้ซะเถอะติงห้าวอเจ้าคิดจะทำลายเกราะของข้าด้วยเศษขยะนั่นเหรอ เมื่อพูดจบเด็กสาวก็หัวเราะจนแทบหายใจไม่ทัน ตอนนี้นางรู้สึกโล่งใจแล้วเพราะติงห้าวอไม่สามารถทำอันตรายนางได้อีกต่อไป ลู่เซียนเอ้อไร้มองติงห้าวอราวกับว่าเขาเป็นแค่ลิงที่กำลังเล่นปาหีเท่านั้น แววตาของนางเต็มไปด้วยความดูถูกเหยียดหยามในความสามารถของติงห้าวอ ทว่า อึดใจต่อมา รอยยิ้มของลู่เซียนเอ้อไร้พลันหดหายไปทันทีเมื่อเห็นภาพตรงหน้า เปลวไฟสีแดงสดขนาดใหญ่พุ่งออกมามากมายจากมือซ้ายของติงห้าวอและตรงเข้าหาดาบหินของเขาทันที แสงสีแดงพวกนั้นหลั่งไหลไปราวกับเลือดทำให้ดูน่าสยดสยองยิ่งนัก ในขณะเดียวกันนั้นพลังปราณเยือกแข็งสีเงินสดใสก็พลันพุ่งออกมาจากมือขวาของติงห้าวอเช่นกัน มันเป็นพลังปราณบริสุทธิ์ระดับเทพเจ้าที่ดูลึกลับ มันพุ่งตรงเข้าห่อหุ้มกระบี่หินทันทีภายในเสี้ยวอึดใจเท่านั้น บทที่ สองร้อยยี่สิบแปด พลังใหม่ที่น่ากลัว ปราณอัคนี ปราณเยือกแข็ง พลังปราณขั้วตรงข้ามในร่างของคนคนเดียว เป็นไปได้ยังไงกัน ลู่เซียนเอ้อไร้ยังคิดว่านางเข้าใจผิดจนต้องขยี้ตาและมองอีกครั้งอย่างไม่รู้ตัว หลังจากพิจารณาอยู่นานเด็กสาวก็เชื่อว่าที่สิ่งที่เห็นนั้นเป็นจริง นางมองไม่ผิด ตรงหน้านั้นคือภาพของพลังปราณเยือกแข็งและปราณอัคนีที่น่ากลัวและยากที่จะเข้าใจยิ่งนัก ในฐานะที่เป็นลูกหลานโดยตรงของบุคคลระดับสูงในสำนักแห่งสันติ ลู่เซียนเอ้อไรได้เริ่มเรียนรู้ทฤษฎีวิทยายุทธอย่างลึกซึ้งมาตั้งแต่อายุยังน้อยและได้รับการฝึกฝนโดยพวกผู้ใหญ่ทั้งหลายของครอบครัว ความรู้ของเด็กสาวนั้นมีมากกว่าศิษย์ทั่วๆไปของทั้งเก้าสำนักอยู่มากนัก แต่ถึงกระนั้นในบรรดาวิทยายุทธและอาคมที่นางได้ร่ำเรียนและฝึกฝนในช่วงเวลา สิบสี่ หรือ สิบห้า ปีที่ผ่านมานี้รวมถึงอาคมขั้นเทพเจ้าในตำนานทั้งหลายที่นางรู้จักก็ยังไม่เคยมีวิธีใดที่สามารถทำให้คนคนหนึ่งใช้ทั้งพลังปราณอัคนีและปราณเยือกแข็งได้ในเวลาเดียวกันเช่นนี้เลย ไฟและน้ำเป็นสองสิ่งที่เข้ากันไม่ได้อยู่แล้ว เป็นความจริงตลอดกาลที่ใครๆก็รู้ หากผู้ใดฝึกพลังปราณสองอย่างที่มีคุณสมบัติตรงกันข้ามกันไปพร้อมๆกันก็มีความเป็นไปได้ที่ผู้นั้นจะต้องทรมานอย่างมากจากความผิดปกติของพลังปราณที่เบี่ยงเบนเพราะการต้านของคุณสมบัติขั้วตรงข้าม จะเรียกว่าเป็นการฆ่าตัวตายก็ยังได้ และอันที่จริงแล้วถ้าไม่นับเรื่องการฝึกพลังปราณสองชนิดในเวลาเดียวกัน การฝึกธาตุสองชนิดในร่างอย่างธาตุดินและธาตุไม้ที่สนับสนุนกันอยู่แล้วนั้น ก็ยังถือเป็นสิ่งต้องห้ามอีกด้วย ทว่าตอนนี้ติงห้าวอได้แหกกฎนั้นไปเสียแล้ว เปลวไฟสว่างจ้าและเกล็ดหิมะจากพลังปราณที่เคลื่อนอยู่รอบตัวเขานั้นแสดงให้เห็นถึงการรวมตัวที่แสนประหลาดของคุณสมบัติขั้วตรงข้ามอันน่าเหลือเชื่อ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่พลังที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเช่นนี้จะสามารถทำงานร่วมกันได้ ไม่ว่าลู่เซียนเอ้อไรจะพยายามมากแค่ไหน นางก็ไม่สามารถหาคำอธิบายให้กับสิ่งที่นางเห็นได้เลยสักที อีกทั้งในพลังที่น่ากลัวนั้นยังไม่ปรากฏความไม่กลมกลืนกันระหว่างไฟและน้ำให้นางเห็นเลยอีกด้วย เป็นไปได้ยังไงกัน เซียนเอ้อไรได้แค่ตะลึงและในตอนนั้นเอง นางก็พลันเกิดลางสังหรณ์ไม่ดีขึ้นมา สภาพที่แสนน่าเหลือเชื่อของติงห้าวอทำให้เด็กสาวที่เย็นชาคนนี้ต้องรู้สึกถึงการคุกคามอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ในอึดใจต่อมาก่อนที่นางจะทันได้มีปฏิกิริยาอะไรนั้น ร่างของติงห้าวอก็กลายเป็นร่างที่ถูกห่อหุ้มไปด้วยน้ำแข็งและเปลวไฟจนทั่วบริเวณนั้นเกิดการสั่นไหวขึ้นมาแล้ว ความเร็วของกระบี่น้ำแข็งและดาบอัคนีของเด็กหนุ่มลดช้าลงในเสี้ยวอึดใจ พวกมันค่อยๆลดความร้อนและความเย็นที่สุดขั้วนั้นลงไปด้วยเช่นกัน ตอนนี้ทั้งดาบและกระบี่กำลังเคลื่อนที่ไปอย่างช้าๆทำให้ดูราวกับว่าติงห้าวอกำลังถือภูเขาโบราณเอาไว้สองลูกและตั้งใจวางมันลงอย่างช้าๆแท้จริงแล้วอาวุธทั้งสองเบามากสำหรับเขาแต่ตอนนี้พวกมันกลับดูหนักอึ้งเสียเหลือเกิน และแม้ว่าทั้งดาบและกระบี่นั้นดูเหมือนจะกำลังเคลื่อนไปอย่างช้าๆแต่ในความเป็นจริงแล้วอาวุธของติงห้าวอกำลังเคลื่อนที่ไปอย่างรวดเร็วยิ่งกว่าเดิมเสียอีก หัวใจของลู่เซียนเอ้อไรเต้นเร็วจนนางเสียการควบคุม เด็กสาวรู้สึกความวิบัติที่ใกล้ตัวมากขึ้นทุกที และยังไม่ทันที่เด็กสาวจะได้ขยับ ดาบมังกรที่เต็มไปด้วยเปลวไฟประหลาดและกระบี่ที่ปล่อยปราณเยือกแข็งหลั่งไหลออกมามากมายนั้นก็พลันพุ่งเข้าปะทะกับผิวของเกราะทองคำแอและทิ้งเงามือเอาไว้ในอากาศอย่างเห็นได้ชัด เงามืดนั้นยังพุ่งเข้าใส่เกราะทองคำที่จุดเดิมซ้ำอีกหลายต่อหลายครั้ง เมื่อทั้งดาบและกระบี่นั้นชนกับเกราะพร้อมกัน ทั้งน้ำแข็งและไฟได้ประสานรวมกัน เสียงของน้ำแข็งและเปลวไฟนั้นราวกับเสียงบทเพลงแห่งความตายและชีวิตที่บรรจบเข้าด้วยกันก่อนจะผนวกเข้ากับพลังใหม่ที่แสนประหลาด ทำลายมัน ติงห้าวอตะโกนอย่างหนักแน่นทำให้ดูน่าเกรงขามยิ่งและในตอนนั้นเองเด็กหนุ่มได้ระเบิดพลังขั้นสูงสุดออกมาอย่างเต็มที่ออกมา พลังทั้งสองของผลึกแก้วพลังหยางอัคคีสุดขั้วและผลึกแก้วพลังหยินเยือกแข็งขั้นสุดกำลังถูกติงห้าวอเคลื่อนไปอย่างบ้าคลั่งจนพวกมันกระจายออกไปเป็นวงกว้างที่บริเวณเส้นมือหยินและเส้นเหรินนั้นจุดลมปราณทั้งหลายกำลังส่องประกายราวกับดวงดาวยามค่ำคืนเช่นเดียวกับพลังปราณที่หลั่งไหลไปตามเส้นลมปราณที่กำลังหมุนวนไปอย่างว่องไวพร้อมกับกระตุ้นพลังอันน่าประหลาดอย่างไม่มีที่สิ้นสุด พลังที่แสนประหลาดและลึกลับนั้นถูกสร้างขึ้นโดยสายโลหิตแห่งผืนปฐพีที่หายากซึ่งเป็นความชั่วร้ายในซากโบราณนั่นเองปราณพลังปฐพีนั้นเกิดขึ้นโดยธรรมชาติมานานหลายหมื่นปีพวกมันมีพลังไร้ขีดจำกัดและถึงแม้ติงห้าวจะยังไม่ได้มีโอกาสใช้พลังทั้งหมดทว่าสิ่งที่เขาได้สัมผัสก็ถือว่าน่าอัศจรรย์มากแล้ว พลังที่น่ากลัวนี้ได้ปรากฏขึ้นบนโลกเป็นครั้งแรก ทำให้ในตอนนี้ธรรมชาติทั้งหลายดูเหมือนกำลังเฉลิมฉลองและส่งเสียงโห่ร้องเป็นการต้อนรับในท้องฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงสีและภาพลวงตามากมายอีกทั้งยังเกิดสายฟ้าสีม่วงขึ้นหลายต่อหลายครั้งส่วนหิมะก็ยังตกและหมอกยังลงหนาอยู่อย่างเดิม ส่วนติงห้าวอนั้นดูเหมือนว่าได้กลายเป็นคนอีกคนหนึ่งไปเสียแล้ว ทั้งน้ำแข็งและเปลวไฟต่างก็ห่อหุ้มตัวเขาไว้ผมดำขลับของเขาปลิวไปตามแรงลมและแววตาของเด็กหนุ่มส่องประกายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนกล้ามเนื้อทุกส่วนขยายตัวและเห็นเป็นเส้นนูนชัดแม้แต่ร่างของติงห้าวอก็ดูเหมือนจะสูงขึ้นอีกนิดหน่อยอีกด้วยเขาดูราวกับว่าเป็นเทพจากสวงสวรรค์ที่ลงมาจุติบนโลกก็มิปาน ทำลายมัน เสียงนั้นดังสะเทือนราวกับฟ้าถล่มทำให้เกล็ดหิมะร่วงกราวลงมาจากต้นไม้และก้อนหินมากมาย ลู่เซียนเอ้อไร้กลัวจับใจนางไม่สามารถเข้าใจได้เลยว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นตรงหน้าในโสตประสาทของเด็กสาวมีเพียงเสียงอื้ออึ้งเท่านั้น อึดใจต่อมากระบี่น้ำแข็งและดาบอัคนีของติงห้าวอก็ประสานเข้าหากัน พลังเยือกแข็งและปราณอัคนีของเขาที่ยึดแน่นอยู่ภายในอาวุธทั้งสองนั้นเริ่มพุ่งพวยออกมาเพื่อทำลายกันเองราวกับคู่รักที่หน่ายกันแล้ว พลังนั้นระเบิดดังสนั่นหลายครั้ง และในทุกครั้งที่ระเบิดออกมามันก็จะเกิดเป็นพลังใหม่ขึ้น พลังใหม่พวกนั้นปรากฏขึ้นเป็นเส้นบางๆราวกับเส้นด้ายแต่มันแข็งแกร่งและมีพลังทำลายล้างสูงยิ่งนัก เส้นด้ายทั้งสามเส้นนั้นมีจำนวนไม่มาก แต่พลังอันแรงกล้าของพวกมันเหนือไปกว่าการโจมตีทุกครั้งที่ผ่านมาของติงห้าวอเสียอีก ในทางทฤษฎีแล้วอาวุธอาคมระดับสามที่แข็งแกร่งอย่างเกราะทองคำต้องประสงค์จะถูกทำลายได้ด้วยพลังระดับปรมาจารย์ขึ้นไปเท่านั้น แต่ทว่าในตอนนี้เกราะทองคำนั้นกลับเริ่มมีรอยร้าวสีขาวปรากฏขึ้นตามผิวของมันแล้ว กะ เกราะของข้าแตกแล้วเหรอ นี่มัน เป็นไปได้ยังไงกัน ลู่เซียนเอ้อไรรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่าอย่างจัง รอยร้าวที่ปรากฏบนเกราะได้ปรากฏขึ้นในใจของเด็กสาวด้วยในเวลาเดียวกัน นางได้แต่ตะลึงจนวิญญาณแทบหลุดจากร่าง ตุ้มมอ แรงจากพลังที่ระเบิดออกนั้นทะลุผ่านเกราะทองคำเข้าปะทะกับร่างของเด็กสาวเข้าในที่สุด วุบ ลู่เซียนเอ้อไรแทบจะกระอักเลือดออกมา โชคยังดีที่เกราะของนางยังไม่ถูกทำลายลง แรงนั้นทำให้เกิดเพียงรอยร้าวที่บนเกราะซึ่งในอึดใจต่อมา เกราะทองคำก็เริ่มซ่อมแซมตัวเองและกลับมาทำหน้าที่ต้านพลังได้ตามเดิม มันส่องแสงสีทองออกมามากกว่าเดิมในคราวนี้และเปล่งพลังออกมาอย่างมหาศาลเพื่อต้านพลังใหม่ของฝ่ายตรงข้ามและเพื่อหยุดอาวุธทั้งสองที่อัดแน่นไปด้วยพลังสองชนิดที่มีคุณสมบัติตรงกันข้ามกัน เมื่อเห็นดังนั้นลู่เซียนเอ้อไรก็เริ่มได้สติกลับมา ทว่า ติงห้าวอกลับสูดหายใจ หน้าอกของเขาขยายใหญ่ขึ้นจากอากาศจำนวนมากที่สูดเข้าไป พลังที่น่ากลัวกำลังพรั่งพรูออกมาจากร่างกายของเขา จังหวะนั้นเด็กหนุ่มทำการเคลื่อนร่างลงในพลัน ทำให้เท้าทั้งสองของเขาปะทะเข้ากับพื้นอย่างแรงจนเกิดเป็นหลุมขนาดใหญ่